ครับกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเนาะบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกันที่เก่านะครับเป็นที่ สิบแปด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ วันนี้มาพ้อกันกับตรงกับขึ้นสิบค่ำนะครับสิบค่ำเดือนห้าครับอ๋อเดือนห้าครับเดือนแห่งเดือนแรกนะครับเนาะเดือนที่ร้อนที่สุดนะครับเนาะ เอาเป็นไงเนาะครับอ่าอากาศช่วงนี้เอารักษาสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกแดดออกนะครับเนาะ เอามื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะสำหรับแนวทางหมู่บ้านนี่ครับ ตัววิ่งตัวรูดหมู่บ้านเนาะทางเก่าเนาะก็เข้าอยู่สองครั้งนะครับวิ่งรูดไปทางกาชาดกับ ปกตินะครับส่วนตัวตรงนะครับหาเจ็ดหมู่บ้านนะครับไปออกทาง วี ไอ พี นะครับเนาะเอาผู้ใดติดตามแนวทางแอดก็คงสิโชคสิมันกันไปนะครับเนาะเอามื้อนี้มาตามกันต่อครับก่อนที่มึงคือเก่าเด้อครับเด้อ อ่า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นำนะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายรูดให้มากคือเก่าครับอ่าเจ็ดเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับวิ่งรูดให้ไปทางเจ็ดนะครับเนาะ ส่วนสองตัวมื้อนี้นะครับจับคู่ออกมาให้ก็ได้แค่สอง สามนะครับสอง สาม เจ็ด แปดครับเจ็ด แปด เจ็ด หกครับเจ็ด หก แล้วก็สาม แปดครับสาม แปดแล้วก็ สี่ ห้าครับสี่ ห้าแล้วก็เจ็ด สามนะครับเนาะ เอ่อ ส่วนสามตัวมื้อนี้ให้ไปทางเจ็ด เจ็ด แปดนะครับแล้วเจ็ด เจ็ด แปดครับสาม สาม แปดครับ สาม สาม แปดนะครับเนาะตัวเว้นตัวเด่นตัวเด็ดนะตัวเด่นตัวเด็ดตัวนี้ให้ไปทางเจ็ด แปดนะครับเด้อ เจ็ด แปด สาม แปด เจ็ด สามครับ ส่วนตัวเด่นสามตัวให้ไปทางเจ็ด เจ็ด แปดครับเจ็ด เจ็ด แปดนะเอานี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณครับผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้เลยครับเด้อคลิปนี้ย้ำเมื่อเก่าด้วยครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันให้เมืองเก็บเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เอามื้อนี้ให้โชคให้หมานคือเก่าละครับเอา อันใดกันทุกคนนะครับเด้อทั้งบนทั้งล่างครับเฮงๆปังๆสุขทุกคนครับสวัสดีครับ